งามอุ้ย พัด อู้ โป๊ะอยู่นู่น โอ้ยอวบๆเก็บแค่กอตรงนี้ก็เนี่ย เก็บแค่กอนี้ก็พอแล้วดูแล้ว ปัด ดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย นะจ๊ะ นี่ ปัด เนี่ยเยอะจริงๆ โอ้โห นี่นะคะทุกคน มันดูง่ายมากดูลำ ใหญ่เบิ่มเลยโอ้ทุกคน เต็มเลย ผัก บุ้งฝรั่งหรือ Japanese knotweed นะจ๊ะ เต็มเลยนี่ ดู โอ้ โอ้ ปาดเปาะๆนี่อันนี้เล็กๆอยู่เลยเนี่ย นี่ก็สวย นี่แต่ลำใหญ่ๆ ลำกำลังสวยงาม เดี๋ยวเจ๊จะไปเก็บกระเทียมป่าอีกทุกคน วันนี้เก็บผักบุ้งฝรั่งไปก่อน ใครยังไม่เคยกินเด้อ ลองเอาไปกินดูมันจะเป็นรสชาติ เปรี้ยวๆโอ้โหลำเนี้ย ดังโป๊ะๆเลย <laughs> กองไปก่อน โอ้ยทุกคนกำลังแบบ กำลังแบบพอดีเก็บเลยเนี่ยลำแบบเนี้ยอร่อย นี่ เก็บลำ ลำเล็กๆไว้ก่อน เก็บไปพอแกงก่อน นี่ ดู สวย สวยสวยสวยดู มีแต่สวยสวย <laughs> เก็บอยู่คนเดียวกระซิบทำไมไม่รู้ <laughs> ไม่มีใครอยู่นะคะกระซิบกระซิบ กระซิบเห็ดอย่าง อืมสวยนี่ เขายังไม่ออกเยอะนะ โอ้โหทุกคน เต็มเลยอะ ป้าดวันนี้เจ๊เอาถุงมาใส่นะ กะจะมาเก็บไปนิดเดียว เดี๋ยวให้น้องสาวมาเก็บมั่งน้องสาวก็ชอบเอาไปแกงเทโพนะจ๊ะ ไปหาหมูสามชั้นก่อน จะไม่ชิมดิบนะคะทุกคน พยายามทำสุกกินอะ กลัวมันเสาะท้อง <laughs> จะเข้าไปทำไมไม่รู้นะในป่า โอ้โห โอ้สวย งามหลาย มีแต่งามงาม น้องๆของก็รอให้เจ้ไปที่สวนนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห สวยมากทุกคนดู โอ้ยไปเอาสองลำนี่ สองสามสี่ลำนี่ โอ้ย หักพวกนี้ออก โอ้โหดู โอ้โห บาด โอ้โห บาดโต สวยจัง ประตูประตู ประตูน่ะ ใหญ่มากเลย <laughs> เก็บกองไว้ก่อน เพราะวันนี้ไม่ได้เอาตะกร้ามานะจ๊ะ โอ้ เจ๊จะมุดเข้ามาทำไมไม่รู้อ่ะทุกคน <laughs> นู่นน่ะอยู่ข้างนอกตรงนั้นน่ะที่เดินสบายๆเยอะแยะ ไม่เดิน เต็มเลยค่ะ นั่นน่ะทุกกอเลยแต่ไม่รู้เจ๊จะเข้ามาทำไมในนี้ไม่รู้อะ ไม่เข้าใจตัวเอง โอ้โห ปะโถ <laughs> เคยเข้าใจตัวเองไหมทุกคน จะเดินเข้ามาทำไม <laughs> รสชาติเปรี้ยวๆนะ รสชาติเปรี้ยวดีเออ ไป โอ้ย สะใจมากเลย เจอแบบนี้ก็สะใจดีนะจ๊ะ นี่ อันเล็กๆไม่เอานะ จริงๆอ่ะข้างนอกนั่นน่ะ ตรงนู้นอ่ะเยอะมากแต่มันติดถนน เราก็จะไม่เอาเขาค่ะ เนี่ยที่เจ๊เก็บกองไว้ โอ้โห ดังปึกเลย ดังตึกบังปึก อุ้ย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเจ๊ขอตัว เก็บใส่ถุงกันจ้ะ นี่ดู โอ้ สวยงามมากจ้ะ ใส่ถุง <laughs> เอาถุงมาเล็กนิดเดียว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่นะจ๊ะ โอ้เก็บแป๊บเดียวจะเต็มถุงแล้วจ้า ใส่ถุง ใส่ถุงใส่ถุง ปาดทุกคน ดูกอนี่ เก็บแค่กอตรงนี้ก็เนี่ย เก็บแค่กอนี้ก็พอแล้วดูแล้ว ปัด ดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย นะจ๊ะ นี่ ปัด เยอะจริงๆ โอ้โห นี่นะคะทุกคน มันดูง่ายมากดูลำ ใหญ่เบิ่มเลย นะจ๊ะ เฮ้ยพอแล้วแหละทุกคน เยอะแล้ว เยอะแล้วจ้ะ โอ้ย พาเดินชม นี่ค่ะดูลำ ดูลำเขา นี่ค่ะ ดูชัดๆนะคะทุกคน ดูจ้า สวยงามมาก เนี่ย ตอนนี้ กำลังสวยเลยค่ะ ตอนนี้เลยนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะ เจ๊ไม่ได้ทำคลิปเนาะ เอ่อตอนที่ เอ่อ ทางอำเภออ่ะเขา มาตัดตอนต้นสูงๆทิ้งอะเนาะ แล้วเขาก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ตอนหน้าใบไม้ร่วงแล้วอะ เขามาตัดพวกกอพวกนี้ทิ้ง เสร็จแล้ว ลำเขาก็งอกมาอีกอะ แต่เจ๊นะไม่ได้ลงมาถ่ายคลิปไว้เนาะ เพราะว่ามันแฉะไง แต่ว่าดูด้วยตาเปล่ามันมองเห็นไงคะ จากข้างนอกอะ ว่าจะเลิกเก็บแล้วนะยังจะเก็บอยู่ ดู สวยสวย แต่ว่าเจ๊กินคนเดียวอะค่ะเจ๊เก็บไปแค่ พอแกงเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะทุกคนดูอะกำลังสวยเลย กำลังสวยสวยนะทุกคน นะ บาด กำลังงามอุ้ย บาด อู้ โป๊ะอยู่นู่น โอ้ยอวบอวบ อวบอวบเป็นตะกินแท้ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะทุกคน ใบเขานะเวลาเราไปกินนะ เขาจะทำให้ ช่วยให้ระบายท้องเนาะ ช่วยให้ระบายท้อง น้องสาวเจ๊เขาชอบกิน ชอบกินใบมัน แต่เจ๊ไม่ชอบกินนะเจ๊เด็ดออก เขาบอกว่ากินแล้วมันระบาย <laughs> ก็คือกินแล้วมันเป็นพิษในท้องนั่นเองเนาะ เดี๋ยวทุกคนดู ดูข้างล่างนู้น นู่นเต็มเลย อู้ไม่ใช่น้อยๆนะ เนี่ยมาเก็บได้เลยค่ะทุกคน รสบรูนหรือป่าอื่นๆก็มาเก็บด้วย แถวบ้านเจ้ไม่มีหรอกนะสุลบรูนหาไม่เจอ หมู่บ้านเล็กๆกันดาร นี่ เอาไปอีกสักหน่อย <laughs> เผื่อจะได้แกงสองรอบเนาะ นี่ น่ากิน โอเคนะคะทุกคน โอ้ยมันจะอวบ โอ้ยนั่น เก็บไปกองกันเหลือหนึ่งสองสามกองเองเนาะ นู่นนะถุง ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อไปแล้วค่ะไปอัปเดตปักสวนผักไทยหน่อย สวนผักไทยในสวีเดนนะจ๊ะ พร้อมออกตลาดแล้วเด้อผักยังไม่ครบหรอกแต่ก็ <laughs> จะเริ่มเดินสายแล้วจ้า เจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน ลำใหญ่มาก <laughs> ลำใหญ่มากทุกคน ดู ขอนำเสนอเด้อ ภูมิใจนำเสนอทุกปีจะต้องเก็บเนี่ยค่ะ ไปแกงนะจ๊ะ แกงเทโพ นะ เดี๋ยวไปหาหมูก่อนหมูสามชั้นเนาะ โอเคนะจ๊ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะจ๊ะอย่าลืมกดแชร์กด ไลค์กด subscribe ให้ด้วยเด้อ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย